คาราวานรักการอ่านยังมีกิจกรรมเกี่ยวเนื่องมากมายครับเพื่อส่งเสริมสร้างนิสัยการอ่านหนังสือให้กับเด็กเยาวชนและผลเกี่ยวเนื่องก็จะช่วยให้ผู้ปกครองได้มีการเรียนรู้เพิ่มเติมและอาจจะรักการอ่านเพิ่มขึ้นเหมือนลูกก็ได้ครับ
ที่จังหวัดตากเนี่ยนะคะคราวนี้เป็นครั้งที่ 4 ครั้งแรกก็จัดที่กรุงเทพ ในเดือนเมษายนหลังจากนั้นก็ไปที่จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดชลบุรีแล้วก็จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะสำหรับภาคเหนือก็จังหวัดแรกก็มาที่จังหวัดตากที่อำเภอแม่สอด พื้นที่นี้แปลกไปจากที่อื่นเพราะว่ามีเด็ก ที่มาจากประเทศพม่ามาอยู่ด้วยนะคะโดยเฉพาะอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ก็เป็นที่น่าดีใจว่าพ่อแม่พี่น้องที่อพยพเข้ามาประเทศพม่ามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยรัฐบาลไทย มีนโยบายจัดการศึกษาให้เหมือนกับเด็กคนไทยเพราะนั้นลูกๆของเขาเนี่ยก็เลยมาเรียนหนังสือร่วมกับคนไทยด้วย ตอนนี้หลายๆคนก็เรียนภาษาไทยนะคะอ่านหนังสือได้พูดภาษาไทยได้เขียนหนังสือได้ก็แน่นอนก็รักประเทศไทยเหมือนกับเป็นคนไทยคนหนึ่ง อันนี้ก็เป็นนโยบายอย่างหนึ่งของรัฐบาลและของกระทรวงศึกษาธิการเพราะนั้นในการจัดวัน หนังสือเด็กแห่งชาติที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนี่ยก็มีน้องๆจาก ประเทศพม่าที่คุณพ่อคุณแม่มาอยู่ที่เนี่ยมาร่วมกิจกรรมด้วยแล้วก็น้องๆที่เป็น ชนพื้นเมืองนะคะจะเป็นชาวกะเหรี่ยงเป็นชาวอื่นๆเนี่ยก็มาด้วยเพราะนั้นเหมือนกับว่าเป็นครอบครัวอาเซียนอย่างแท้จริงเลยเด็กๆก็ได้รู้จักแต่งตัว ไม่เหมือนกันนะคะแต่ก็แสดงถึงชาติพันธุ์ต่างๆที่อยู่ร่วมกันอย่างผาสุก แล้วก็เด็กอายุ6ขวบในวันนี้เนี่ยก็จะร่วมหลายอย่างอย่างเช่นมีกิจกรรมสนุกสนานนะคะเล่านิทานร้องเพลงแล้วก็เกี่ยวกับร่างกายของเด็กต่างๆเช่นสอนให้เด็กรู้จักช่วยตัวเองนะคะในภาคเช้า รับประทานของว่างด้วยกันรับประทานอาหารกลางวันด้วยกันส่วนในตอนบ่ายก็มีความสำคัญมากเพราะว่าครูและผู้ปกครองที่ดูแลเด็กปฐมวัยเด็กอายุต่ำกว่า6ขวบลงมาเนี่ยเราก็จะนำเทคนิควิธีการสอนใหม่ๆมาให้ หลายๆเรื่องก็จะนำสื่อการเรียนการสอนมาให้ด้วยเพราะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเป็นนโยบายที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านพงเทพเทพกาญจนาได้มอบหมายให้หน่วยงานของกระทรวงศึกษาธิการทำงานร่วมกันไม่ว่าจะเป็นสพท.กศน.สช.นะคะแล้วก็สภาการศึกษา ร่วมกับองค์กรปกครองท้องถิ่นสถานที่ที่เรามาใช้อยู่นี้เนี่ยเป็นโรงเรียนแม่สอดนะคะแล้วก็มีเทศมนตรีเทศบาลของอำเภอแม่สอดเทศบาลตำบลแม่กุมาร่วมด้วยเพราะนั้นเขาก็ได้จัดการเรียนการสอนให้กับ เด็กปฐมวัยจำนวนมากในเด็กปฐมวัยนี้ทางท่านรองนายกเทศมนตรีก็เล่าให้ฟังว่ามีเด็กต่างชาติเข้ามาเรียนด้วยเยอะนะคะแล้วก็พูดภาษาไทยได้เรียนภาษาไทยได้ บางคนโตแล้วอายุ 20 แล้วก็เหมือนคนไทย เพียงแต่ว่าสัญชาติก็เป็นสัญชาติพม่า แล้วก็รักประเทศไทยช่วยทำงานให้กับคนไทยหลายเรื่อง แล้วก็วันหนึ่งถ้าทางประเทศพม่ามีเรื่องของการลงทุน เช่น รัฐบาลกำลังทำโครงการที่ทวายนะคะ คนเหล่านี้ก็คงจะกลับไปที่ประเทศแล้วก็ไปทำงาน แต่ความรักและความผูกพันก็คงยังมีเหมือนเดิม วันนี้มีคนมาร่วมงานประมาณ 450 คนนะคะ ก็เป็นเด็กๆประมาณ 200 กว่าคนในภาคเช้า แล้วก็เป็นครูที่ดูแลเด็กปฐมวัย หรือครูพี่เลี้ยงอีก 200 กว่าคนในช่วงบ่าย เราก็มีหนังสือนิทาน มีการ์ตูน มีสีมามอบให้เด็กนะคะ สีสำหรับวาดรูป แล้วก็มีเป้หลัง แล้วก็มีตุ๊กตามอบให้ ส่วนตอนบ่ายก็จะมีหนังสือคู่มือครูนะคะ มีกระเป๋าใส่หนังสือ มีซีดี มีการเรียนการสอนต่างๆ ทั้งหมดนี้ก็เป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์ เด็กปฐมวัยแห่งชาติที่รัฐบาลได้จัดทำขึ้น แล้วก็ให้สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาเป็นหน่วยขับเคลื่อนค่ะดังนั้นก็อยากจะชื่นชมจังหวัดตากนะคะ โดยเฉพาะอำเภอแม่สอด ไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่น หรือส่วนราชการของกระทรวงศึกษาธิการเอง สปท กศน สช นะคะ ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ก็สมดังเจตนารมณ์ที่งานต่างๆเหล่านี้ต้องร่วมมือกันค่ะ ไม่สามารถทำงานได้ด้วยใครคนใดคนหนึ่งค่ะ
เห็นท่านลงพื้นที่ไปที่ศูนย์พักพิงด้วยไปดูสภาพปัญหาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ เมื่อวานนี้ดิฉันก็ได้มีโอกาสไปดูที่ศูนย์พักพิงนะคะ ที่แม่หละ ที่อำเภอแม่สอดเนี่ยก็มีพวกพี่น้องชาวพม่าเนี่ยอพยพลี้ภัยมาอยู่ 40,000 กว่าคน แล้วก็ได้ไปดูเรื่องการเรียนการสอนภาษาไทย ซึ่งจัดโดยกศน.ก็ได้รับข้อมูลว่าเขาจะมาเรียนประมาณ 400-500 คนนะคะ ก็มีหลักสูตรแบ่งเป็น 3 ช่วงชั้น ช่วงชั้นที่ 1 คือช่วงชั้นประถม ช่วงชั้นที่ 2 ก็เป็นมัธยมต้น และช่วงชั้นที่ 3 ก็เป็นมัธยมปลายนะคะ ในเวลาเรียนเนี่ยครูกศน.จะสอนให้วันละ 1 ชั่วโมงครึ่ง อาทิตย์ละ 5 วัน 1 เทอมก็จะสอนประมาณ 120-150 ชั่วโมง น่าสนใจนะคะ เพราะว่าได้สอบถามว่าถ้าไม่มีความรู้เลย เหมือนเราไม่รู้ภาษาอังกฤษเลยอย่างเนี้ย แล้วเขาเรียนภาษาไทยอ่านได้เขียนได้พูดได้ฟังได้นะใช้เวลาเท่าไหร่ ลงเขาใช้เวลาแค่ประมาณ 120-150 ชั่วโมง ก็กำลังคิดว่าหลักการในการสอนแบบนี้เนี่ย ถ้าคนไม่รู้ภาษาอังกฤษเลยพร้อมเป็นประชาคมอาเซียนเนี่ย 120-150 ชั่วโมง จะพอเทียบเคียงกันได้ไหมนะคะ ก็ลักษณะคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าความใกล้ชิดด้วยวัฒนธรรมก็ดีหรือพื้นที่ก็ดี อาจจะทำให้ความเข้าใจภาษาสะดวกขึ้น ไม่เหมือนเราไปเรียนภาษาอังกฤษ เพราะว่าเขาก็ใช้ชีวิตประจำวันนะคะ เมื่อวานนี้ครูก็สอนเรื่องอาหาร สอนการเรียนการสอนคำอ่านว่าส้มตำนะคะ ส้มตำสะกดว่าสอเสือไม้โทมอม้าตอสระอำนะคะ ก็ออกเสียงว่าส้มตำแปลว่าอะไร ส้มตำประกอบด้วยผลไม้ ประกอบด้วยผักพืชผลอะไร ประกอบด้วยเครื่องปรุงอะไร เช่นน้ำปลา เช่นน้ำตาลมะนาว ภาษาพม่าเรียกว่าอะไร ภาษาไทยเรียกว่าอะไร สะกดอย่างไร อย่างนี้เป็นต้น หลังจากนั้นครูก็สอนให้ตำส้มตำนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนเรียนจากวิถีชีวิตจริง แล้วถามว่าทำไมจึงเลือกสอนคำว่าส้มตำและวิธีการทำส้มตำ เขาบอกว่าคนพม่าชอบทานส้มตำนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องน่าสนใจ เป็นการเรียนรู้จากชีวิตจริง วิถีจริง เมื่อรู้จริง วิถีจริง อยู่ในพื้นที่จริง มีความรักความอยากชอบ เห็นไหมคะ แค่ 120 หรือ 550 ชั่วโมง เราก็พูดภาษาได้ ทั้งๆที่เขาไม่ได้อยู่ในประเทศของเขาเองนะคะ ก็เป็นที่น่าชื่นชม ดังนั้นก็ได้มีโอกาสคุยกับผู้แทน UNHCR นะคะ ถามว่ากระทรวงศึกษาธิการเห็นความสำคัญของเรื่องนี้เนี่ย กศน.มีศูนย์ที่จัดการเรียนการสอนสำหรับผู้ลี้ภัยประมาณ 7 ศูนย์นะคะ อยู่ในจังหวัดตาก อยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน และอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรี ในอนาคต UNHCR มีแนวทางอย่างไรนะคะ เขาก็บอกว่าอยากให้พวกนี้สุดท้ายก็จะกลับไปประเทศของตัวเอง เพราะนั้น ขณะนี้เป็นต้นไปในอีก 3 ปีของการเป็นประชาคมอาเซียน การเรียนการสอนภาษาและกิจกรรมอาจจะเบาลง ต้องเริ่มสอนในเรื่องของทักษะวิชาชีพที่เขาจำเป็น ก็ได้มีการพูดกันถึงว่าอาจจะมีการสำรวจความจำเป็นที่ คนเหล่านี้จะต้องกลับไปทำงานให้กับประเทศตัวเอง น่าจะเป็นเรื่องของวิชาชีพง่ายๆ เช่นการต่อไฟฟ้า การสร้าง ทางสะพานไม้ สะพานคอนกรีต เทปูนนะคะ หรือพวกสุภาพสตรีก็อาจจะเป็นอาชีพเบื้องต้น เช่นการทำอาหาร การเย็บผ้าเหล่านี้นะคะ ก็คิดว่าทางกระทรวงศึกษาธิการคงจะร่วมมือกับองค์กรระหว่างประเทศเหล่านี้สำรวจความต้องการ โดยมีเป้าหมายว่าคนเหล่านี้ในอนาคตภาษาไทยวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีไทยก็ยังเรียนรู้ แต่อาจจะ ลดจำนวนลง ไปโดยไปเพิ่ม ซึ่งกสมน.ก็สามารถทำได้ในเรื่องของการฝึกทักษะวิชาชีพ ให้เขาสามารถกลับไปอยู่ประเทศเขาสักวันหนึ่ง ก็น่าจะเป็นเรื่องของการเป็นประชาคมอาเซียน ส่วนเมื่อไปอยู่แล้วการเคลื่อนย้ายไปมาทำงานร่วมกันร่วมมือร่วมแรงใจกัน สร้างเสริมสามัคคีและสัมพันธไมตรีก็ยังมีเหมือนเดิม ก็ยังรักประเทศไทย ก็ยังร่วมมือในการพัฒนาประเทศไทยและประเทศพม่าเหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นการเข้าไปหารือกับเขานะคะ เราไปตรวจเยี่ยมในเรื่องของศูนย์การศึกษาที่อยู่ในเขตแม่ละอำเภอแม่สอดค่ะ
คาราวานส่งเสริมเด็กไทยรักการอ่านยังคงดำเนินต่อไปครับ เพื่อเปิดและก็สร้างโอกาสให้กับเด็กไทยในทุกพื้นที่ ติดตามกิจกรรมดีๆอย่างนี้ได้ทางกรุงเทพธุรกิจทีวี ทีวีธุรกิจเต็มรูปแบบแห่งแรกของไทยครับ